บ้านนั่นเลย
ละว่าไทยบ้านจำปาดงไม่มีแต่เอากับเอาละว่า เบิ่งดูเต็มกระบะละบ่
เอาแล้วเต็มกระบะแล้ว
<laughs> โอ้
โอ้ย
เดี๋ยวจะหนึ่งไปปั่นกินโอ้เจน
เต็มกระบะอะลี
สีไปปั่นกินดอกเขาไม่ก็ได้
ฮะ ทำไมล่ะบ่
เดี๋ยวว่าจะไหนก่อนอย่าพา
เดี๋ยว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 
อย่าพา อย่า
<laughs>
ว้าวไม่เลย
เบาเด้อเลย
ว่านั่นเลย
ฮะ
เว้าหยังบาดนี้
ว่าเมื่อกี้นี่
เอา
นั่น
ละ
อะยังเลย
นี่เอาไปปั่นกินยังนี่เอาแล้ว
ได้เข้าใหม่นะย่าสิ
เฮ้
กุ้งก็สิใส่ไปปั่นกินดอกเขา
กินและติ
อ๋อ
กินกุ้งสดๆโลด
โอ้
คน
บ่
หามากอกไว้ด้วย
เดือนใดสิไปวะสิ
เออเดือนใดสิไป
เดือนใดเจ้าสิไป
โอ้ยบ่โดนดอก
โอ้ย <laughs> โอ้ยบ่ดนดอก
ราคา ราคาน้องเพ้อเจ้านั้น
เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไป
บ่
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หน้าบ่ว่างเดี๋ยวก็ร้านบ่ว่างอยู่
คิดว่าเดี๋ยวไป
เออบ่ได้ไปอาทิตย์แล้วเนาะ
หั่นติ
แล้วละบอนะเข้า
ว้าย
อืม
น้ำแล้วละบอ
ยัง
นั่น
ยังเหลืออีกถงเลย
โอ้ยทงพุ่นก็ยังข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเกี่ยวว่าสามทุกบ้าน
โอ
ยังทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวเจ้าข่อยเกี่ยวสามไร่หนึงนี่นะ
้ โบเกี่ยวสามลายหนึ่ง
เอาที่เห็นว่าเอาขึ้นแล้วเอาขึ้นแล้วเลยค่ะ
อืม
ตอนนั้นละเกี่ยวสามไร่
สามสิบกระสอบ
ข้างบ้านยังบ่ได้เกี่ยวจักต้น
มันตรงบ้านกันจ้ะ
ก็เลยวะ
โอ้บ่
ข้าวเจ้าก็
เออ
ทงพุ่นก็ยังบ่แม่นเจ็ดแปดไร่
ได้พอ กิน พอเลอะอันนี้นะ
อู้แมงกะพรุน
ป้าแม่กระพุนเฮ้ย
อ้าแมงกะพรุน
อัน
ปาดพุ่น
อันอันนั้นมันน่ะมันเว้านะมันแซ่บได้มันเว้าน่ะ
ย่าเจ้าจะ เจ้าอยากกินปะเบิดปะคอยไปกรุงเทพกลับมาแต่เจ้าต้อง
ข้าว่าแซ่บ
ถ้าสิฟีดแข็งไว้
จงวะ ไม่ฟีดแข็งไว้ไม่ได้เอาไว้ใต้ช่องฟีดนะถ้าฟีดแข็งมันจะกินน้ำมันจะอมน้ำแข็งแล้วออกมามันเป็นอันนั้นเลย
บ่มันเปื่อยเป็นยุ่ยๆเลยบ่
มันจะเป็นอย่างสติ
บ่
อามือตอนแรกนี่ก็กินล้นล่ะ
ลวกกินโลด
พูดได้น้ำจิ้มพร้อม
โพนมาโอ้ย
โอ้ยน้ำจิ้มไม่ยาเบี้ยวแซ่บไปเด้อ
น้ำจิ้มรสเด็ด
เขย่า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 เอา
แมน
น้ำจิ้มรสเด็ดรสเด็ด
ไว้ได้จักเดือน
ใส่ได้ไว้ได้เป็นปีผมก็ใส่
ว่าทำเออ
ใส่ตู้เย็นไว้อย่าไปเอาออกทิม
ทำเป็นเดือนสำหรับเป็นปี
เอามาหาก่อนนะทุกคนเก็บไปกินจังเหิงแซ่บได้
กินกับข้าวก็ได้ให้เพิ่นไปไว้ขวดนึงย่างอยู่ขวดนึงอยู่คนมีขวดนึงในตู้เย็น
แซ่บพันเลย
คนของฝากให้
คนความฝาก
เฮ้ย
เข้าเราก็ได้แค่เลย
พลทหารคือบ่เอาขวดนี้เนี่ยวะ
เอาไปก็ได้ขวดนึงก็ได้
พะย่า พาย่าไปสภาพพลทหารเนี่ย
ถ้าไอ้สูตรอันเจ้ามันสูตรที่สุดนั้น
อันนี้น้ำจิ้มปลาหมึก
ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะโอ้เบิ่งของฝากจากวังเยี่ยมพี่น้อง
โอ
เต็มโลด้หนึ่งได้
เต็มรถอาญะพูดอ่ะ
ใส่ซองให้เขาเขาก็ขอน้ำจิ้มตัวนี้เออตัวนี้อย่างเดียว
อันนี้แล้วคอยพันเจ้าเอาซื้อมาเนาะปูเนี่ยนะเนาะพันเนี่ยนะเนาะนี่
เออเออนั่นนะเอาเม็ดไว้ให้ปลูกเลยนั่น
แม้นไม่ยาดา
มันเหนียว
พันบักอึ
ไว้ปู แม้นละปูย่ำนี่ละ
มันเหนียวป้าดาเรามักปลูกอยู่ดอก
ละปูย่ำแรงนี่ละ
เออปั้น เขาปลูกคอยเอามาแค่หาหกหน่วยเองพอมันยังยันตะสุตะสาย
ป้าเบี้ยวเราขยันแต่ได้เราบ่ได้อยู่ซื่อๆได้อืม
เออ
ปูอยู่เฮือนนั่นละติ
บ่ได้ไปขาย
ขายของพร้อมปลูกนำ
อืม
พ่ออันนี้ของว่างเขากับไปเน็บไว้
เราดุเหตุยังวะ
เสียละ
เออซื้อละถ้าอมเนี่ยก็โอ้ย
อืม
เมื่อยตัด
พูนป้าแตนก็เลี้ยงหลานอยู่พูน
ขาย เน็บ
เออ
ป้าแตนเลี้ยงหลาน
คือมันก็ปลูก นั่นก็ปลูกก็คือเอาพ่อน่ะปลูกแล้ว เราตัดไปได้เพราะว่าน้ำตัดเราเราเป็น หวาน เข้าไปเพื่อตัดขาย
โอ้
อืม
ยังขายในเบิดหลาย
น้อยบ่ว่าแล้ว
อืม มันเป็นเมืองเนาะ
บ่คือบ้านเฮาแหล้วเนาะ
เป็นเงินเบิดเฮาคะแนนมันขยันเนาะ
อืม เออ
เฮาเล่นหลายเฮาคือแต่ละลอตเตอรี่เอาขาย ลุกมือละหาหน่วย
ไปสัมภาษณ์พลทหารทำแม่
ใส่พลทหารน่ะ
นี่เด้อ
พลทหารเขากินเบเหยเนาะ
บ่เขาเอาลงใต้แล้ว
เอาลงใต้แล้วบ่
สัมภาษณ์
อ่า
สัมภาษณ์พลทหารแหน่ว่าซั่น
พลทหารพลทหารเสื้อดำพลทหาร
พลสองพลทหารนี่แหละ
อ่าเป็นกำลังเจอพลทหารเด้อ
สายบุอีกพลหนึ่งสามพลผู้ใดพูนพลหนึ่ง
ขอให้ผ่าน
อีกคนหนึ่งอยู่พี่สามคนบ่ได้มืออื่นเนี่ย
<laughs> เอาสัมภาษณ์ย่า
สาม สามเดือนเนี่ยคือไม่ได้เอามาเลยมันบอก
อืม <laughs>
เป็นจะได้ความรู้สึกจะไปทหารแล้ว
เออยิ้ม
อยากอธิบายบ่ถูกคือกัน
<laughs> อธิบายด้วยตื่นเต้นเหรอ
ยิ้มปุยปุยติ
ไม่เป็นไรหรอกจงภูมิใจรับสายชาติ
อยากให้คิดฮอดบ้านอยู่
พี่จ๊ะ
เบ้ย
คอยเมื่อบอกลูกคอยบ่ต้องไปดอกกรุงเทพมากินหมูน้อยดีกว่า
ภูมิใจ
เออย่านให้อัน
จงภูมิใจรับ
ย่านให้คิดฮอดบ้านอยู่ว่าซั่น
บ่ขึ้นฮอดดอกไปแล้วก็ลืม
จากแล้วเนาะบ่เคยไปไกลบ้านจักเทื่อเนาะ
เบ้ยบาดนี้
ขึ้นฮอดอีแม่ลูก
<laughs>
ไปสิลบผมงอกให้ดิ
เอ้าเหรอ
คืออันนี้มันหน่วยกล้าตายเลยเนี่ยฮะ
เออ
รถมันก็พังหลายคันแล้ว
เออ
อืม
เอ็ดบอกยังว่าได้เอาลบของงอกเขาแม่เด้อ
บ่ได้แล้ว
มันบอกว่าโอ้ยมันกินหลายแท
บ่มีไว้ลบของงอกให้อี
บ่มี
้
แม่แล้ว
ผู้โลกผมงอกให้แล้ว
ท่านเขาอยู่ว่าโอ้ยสบายมากเลยมันเนาะ
อืม
อืมสบายมาก
อยากไปรับใส่ศาสตร์โดยเฉพาะเพราะว่าเพื่อนนี่ก่อนเพื่อนนี่ปีนึง
แมน ภูมิใจเลย
เพราะว่ามันเรียนรถคัน
เออสิแหละมันเรียนก็เลยได้มาอันนั้นพร้อมกัน
โอ้
เอาเลยฝาก
โอ้ลูกหลานไม่
ป้า ป้าฝากผูก
ลูกหลาน
ยังพ่อ
แขนบ่
ประตูอันนี้หลายเนาะ
เต็ม ฮะ
ว่าป้าแล้วว่าผู้ใดมากิน
ลูกหลานเหลนหลอนเท่าไหร่
จาก
ว่าฝากออเดอร์เลยค่ะว่าพรุ่งนี้ป้าก็จะเดินทางนะคะวันนี้
ป้าเดินทางไปกรุงเทพ
มา คุย กับญาติญาติ
มาเบิงเบิงพลทหารดู
อืมแล้วก็ญาติพี่น้องมาจาก
สิหลับแล้วนี่นะ
เอา
กรุงเทพนะคะ
อ้าว
แล้วก็
สิรับทั้งนางบ่เดี๋ยวนี้
พูดคุย
อืมเอ้ย
บ้านปู่บ้านย่า
อ่าพลทหารก็บ่เว้าหยังกันแม่ก็บ่สัมภาษณ์แม่
พูดคุย
<laughs> ลอยเจ้าแต่สัมภาษณ์ตัว
สัมภาษณ์เขาเหรอ
ก็ยังว่าสิให้ขึ้นฮอดแม่ยังว่า
<laughs> ตายบาทนี่
ไปแท้เลย
อืม
ไปแท้เลย
<laughs>
ขายตั้งแต่มื้อแรกนะ
อืม อย่าให้ได้ก่อนก่อนสิไปลกผมงอกก่อนเด้อ
เอ อก่อนสิไปลบผมหอกก่อนเด้อเป็นห่วง
บ่มีผู้ลกให้เด้บาทนี่
เออสามเดือนบ่ได้จังได้มา
เออ
สามเดือนแล้วจังมาลบผมงอกให้อีก
บ่แม่นสามเดือนได้ไปเยี่ยมบ่แม่นบ่
ได้ไปเยี่ยมบ่หรือว่าได้มา
โอ้ฝึก ฝึกเดือนกว่าบ่
เดือนนึงแล้วก็ปล่อยมาบ่
เดือนกว่าแหละให้ไปเยี่ยม
ซุมื้อนี้มันบ่ฮอดสามเดือนหรอก
สักเดือนสะ
น่าจะประมาณเดือนกว่าบ่ซั้นก็สองเดือน
เออแล้วก็มาบ่อ่ะเป็นตะโหเลยเขาเขาฝึกทหาร
นี่เขา
ไม่ได้มาเขาให้เปิดให้
นะ
เขาให้เยี่ยม
เยี่ยม
เพิ่น
ก่อน
เขาไปเยี่ยมก่อนอืม
ละเยี่ยมบ่ โอ
อาทิตย์หนึ่งเยี่ยม
้
อาทิตย์แรกเยี่ยม
บ่แน่อาทิตย์นึงก็ไปแหละ
โอ้บาดนี้พ่อกับแม่ไปเยี่ยมไปใส่นอบาดละ
จัก
อยู่ไสวะ
สระบุรี
สระบุรี
จักสิไปฮอดบ่บาดนี้สระบุรีพุ่นน่ะ
เดี๋ยว สองสาว
ไปถือว่าเนาะ
เออ
<laughs> เห็นเห็นแม่ไปบัดสิให้อยากมาบ้านแล้ว
อืม
ว่าไงจ๊ะ
อย่าหายเด้อ
ยังไม่เศร้า
อยู่พุ่นละหมู่แห่งหลาย
เออมันบ่ยากดอกอันนี้
สิแหลยิ้มปุ้ยๆแล้วสิแหลเนาะ
บักนี้มันไปรับใส่ศาสตร์โดยเฉพาะเลยมันบอกเลยมันบอกจะไปรับใส่ศาสตร์
เออ <laughs> มันได้ไปรับสายสารมันยิ้มปุ้ยๆมันมันดีใจเออ
เออมันไม่ได้ตกใจยังได้
อืม
จักสิตกหยังเนาะแหละเนาะ
ไปใส่ศาสตร์บักนี้ใส่ศาสตร์แท้ๆเนี่ยบัก
สองคนนะ
บักนี่โอ้ย
ใส่ซาดบ่
สองคนนะให้บ่
พ่อเขาจะให้จับแล้วเขาก็ลูบข้ามลูบข้ามเฮ้ยกูบอกมึงแล้ว
อืม
เออให้มึงสมัครให้มึงสมัครเขาตบหลังมาแล้วพวกเนี่ย
เอาผู้นั้นพาดันลูกน้อยเดี๋ยวนอกก็ขึ้นหอดเลย
โมมันเฮียนกันน่ะ
เออ ลูกน้อยหั่นเด้
ลูกน้อย
เขาจับ
จักจักเมียหรือจักผัวล่ะวะสิให้
อืม
จักไผสิให้คิดฮอดไผบาดนี้โพู้นแม่กับลูกทอกันเออ
แม่กับลูกอ่ะนะ
ทอกันแล้ว
ท้อกันแล้วเนาะ
อืม
อีผู้หนึ่งเดี๋ยวจะผู้ชายนะเนาะ
ฮะ
ลูกมันนะอีผู้หนึ่งบอก
ก็นี่เด้
อันนี้บ่สองคนนี่บอก
หนูเด้บักน้อยหั่นเด้
เออก็ยังว่าบักน้อยผู้หนึ่งอันนี้นะสามอืม
สามพู้นเด้ สามโอ้